ศบค.ชุดใหญ่เคาะมติล็อกดาวน์ 14 วัน สกัดกั้นการเดินทางตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมเป็นต้นไป โดยให้กลับไปทบทวนแผนทั้งหมดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศลั่นไม่ขอรับเงินเดือน 3 เดือนช่วยเหลือคนไทยฝ่าวิกฤตโควิด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นเพราะต้องเฝ้ารักษาผู้ที่ติดเชื้อในสายพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยแล้วยังจะต้องเฝ้าระวังสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเปรูและได้ระบาดไปแล้วกว่า 30 ประเทศทั่วโลกและล่าสุดก็ได้มีรายงานข่าวมาว่าศบค.มีมติล็อกดาวน์ 14 วันซึ่งในระหว่างนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังประกาศขอไม่รับเงินเดือนเป็นระยะเวลากว่า 3 เดือนอีกด้วยพร้อมกันนี้ยังมีมาตรการสกัดกั้นการเดินทางตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมเป็นต้นไปเพื่อจะใช้แก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในประเทศไทย โดยที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เรียกประชุมศบค.ชุดใหญ่เป็นการเร่งด่วนเพื่อพิจารณาจะมีการล็อกดาวน์หยุดยั้งการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 หรือไม่ซึ่งศบค.มีมติเห็นชอบล็อกดาวน์ 14 วันและตั้งเป้าลดจำนวนผู้ป่วยให้ได้ภายใน 2-4 สัปดาห์รวมถึงจะต้องสกัดกั้นการเดินทางตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมเป็นต้นไปโดยขอให้กลับไปทบทวนแผนทั้งหมดทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ประกาศไม่รับเงินเดือนอีกด้วยเป็นระยะเวลา 3 เดือนเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับการแก้สถานการณ์โควิด -19 ซึ่งอัตราเงินเดือนตำแหน่งนายกนั้นอยู่ที่ 75,590 บาทต่อเดือนอัตราเงินประจำตำแหน่งนายกอีก 50,000 บาทต่อเดือนรวมกันเป็น 125,590 บาท ทั้งนี้รวม 3 เดือนก็จะเป็นเงิน 376,770 บาทสำหรับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีท่านอื่นยังไม่มีรายงานว่าจะมีการงดรับเงินเดือนเพิ่มเติมอีกหรือไม่ด้านผู้ที่ติดเชื้อล่าสุดของวันนี้ก็ทำเอาตกใจไม่น้อยเมื่อยอดพุ่งไปที่ 9,276 รายจำแนกมาเป็นผู้ที่ติดเชื้อใหม่ 8,998 รายผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 288,643 รายตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมาหายป่วยกลับบ้านแล้ว 3,928 รายหายป่วยสะสม 212,651 รายนับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมาเสียชีวิต 72 รายณวันนี้ซึ่งยังไม่นับกับประชาชนที่ไปต่อคิวที่จะรอตรวจอีกหลายหมื่นรายทั่วประเทศอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้เสนอศบค.เคาะล็อกดาวน์ 14 วันเพื่อควบคุมการติดเชื้อในประเทศงดการเดินทางห้ามออกจากบ้านแต่ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่บ้างที่จะพออนุโลมให้ออกจากบ้านได้